อ้นี่ไงพี่บอกนี่ไงพวกน้องนะทำ่าเดียวไม่เป็นไรนี่นี่นี่ีเืรอาทำเฮ้ยต่บอกไอเดียาไม่ไม่เป็นไรเฉยเฉยไอเรื่องไอรุ้ยกูบอกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่โป้งเรเยเดี๋ยวเนี้ ลองดีเดี๋ยวลองครับบันดครับบันทครับลองดีอรอยากชี้แจงไหคะมีรยัชี้แจงไหมคะเกิดอะไรขึ้นผู้โดสารหลังเป็นคดีเก่าตั้งแต่ปี4ใครมันหลังใครเชิเชิญเชด้านห้องสอบสวนการเมืองทั้ง ตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติกระหม่อมขนาดนั้นมันมีหลักฐนเลยผมบอกผมทำเรื่องแล้วกลังอยู่ระหว่างทำเรื่องขอความเป็นธรรมมีเรื่องขอรายเดือนห้าแสนไหมครับลองมีเรื่องขอรายเดือนห้าแสนไหมครับขอใครเดือนรายเดือนี้มมีไหมพี่แต่ผมร้องครับว่าผมร้องตำรวจนะแต่ละโรงพักหรือผู้บังคับการคือตำรวจในน้องถูกผมร้องเกือบแทบจะทุกทุกหน่วยงานแล้วจับจับถ้เป็นเรื่องจริงจับเนี่ยมันเป็นหมายจับไหนอ่ะ เขาเพิ่งไปขออนุญาตศาลออกมาคดีตั้งสี่ปีที่แล้วคือมันมันผมมามอบตัวหมดไปแล้วคดีโรงพักทองหล่อคดีอะไรที่เขากล่าวหาว่าผมไปอุ้มคนไต้หวันซึ่งคดีนั้นเนี่ยนะมันคือสำนวนเนี่ยไอการเขาตักฟ้องเขาให้ผมเนี่ไปมอบตัวเพื่อต่อสู้คดีแต่ผมเนี่ย ทำหนังสือขอความเป็นธรรมที่อายการาอยู่แต่ระหว่างนี้เพิ่งไปพบอไยการฝ่ายมามสารนยาอไอการกรุงเทพใต้ปรากฏว่าเขาพักง,งานสอบสวนที่นี่ไปขออนุญาตศาลท่าน<ๆ>ออกหมายจากผมเมื่อสองวันไม่เกี่ยวข้อเงอนันเหรอไม่ได้เกี่ยวข้องสอนสอเลยไม่เกี่ยวอ๋อไม่เกี่ยวเอาให้แน่ นี่ถ้าฐันธนะเกี่ยวข้องฐานธนะมีแต่จะชี้เป้าว่าใครทําเว็บพนันอะไรรวมถึงฝ่ายการเมืองด้วยแต่ขนาดนี้มันมั่วกันทั้งไอโจ๊กทั้งไอต่อสากอะไรผมก็เลยมายังไม่อยากยุ่งแต่พออยากไมอยากจะจับมันเป็นหมายจับไม่เป็นไรแต่มันคนละคดีไม่ได้เกี่ยวข้องเรื่องเว็บเรื่องอะไรเลยมั่นใจนะโอ้โหธนาพูดแล้วคำไหนก็คำนั้นนะไม่ได้เกี่ยวข้องแต่ว่า เขาจะมาก่นแกล้งผมนะหรือะตดตอนอะไรเรื่องนี้เรื่องนี้ผมใช้สิทธิประกันได้มันไม่เป็นคดีเก่าไม่ได้กังวลแต่มันจะทําให้ยุ่งยากต่อไปทางการเมืองเพราะเรื่องนี้ต้องรู้ว่าฝ่ายการเมืองผมก็ไม่ยอมเขานะแล้วใครจะสั่งการเรื่องนี้แล้วส่งมาที่สำนักงานตํารวจแห่งชาติแล้วในนครบาลรครับในนครบาลมันก็จะไม่เป็นสุขถึงบอกว่านี่เปิดสื่อกระโจ้คนนึงก็พอแล้ว จะมาสันธนาอีกคนเดี๋ยวมันก็สังคมมันก็จะวุ่นวายกำลังบอกนะวาะอย่าไปทําให้มันมีเหตุกำลงัลงบอกว่ากรมตารวจจะเปิดสนนปปจจเสดสันธนะก็แล้วใช่ไหมล่ะอย่างผมเนี่จะหนีไปไหนเนี่ย<ม>โทรศัพท์หมายออกตนะั้งแต่วันที่สิโทรศัพท์กิ้งเดียวผมก็มามอบตัว ทนายต้องเอากำลังไปเยอะแยะไปถ่ายทําแบบนั้นน่ะผมเป็นอาชญากรอะไรที่ไหนเขาไม่แน่จริงตํารวจเขาจะไปจับได้ยังไงอ่ะเขาต้องมีหลักฐานนี่ต้องมันคดีเก่าน,นี่ไปขอสารอน,นุญาตออกหมายจับไปมมันมันคดีเก่าเลยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ปัจจุบันนี่มีปัญหากันครับ